สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้เราจะมาปรุงดิน สำหรับปลูกบอนสีนะครับ ที่รังบอนคอนหวัน ได้ทำอยู่และใช้เลี้ยงทุกวันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ จะนำใบก้ามปู เอามาตากแดดนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ตากให้แห้งนะครับ แห้งจน กรอบ ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำไป คัดกิ่งไม้ แบบนี้นะครับ กิ่งไม้ชิ้นใหญ่ๆ เศษ ต่างๆนะครับ ให้ได้เหลือใบได้มากที่สุดนะครับ นี่คือกิ่งไม้ที่เราได้คัดออกมานะครับ ดูสิครับ มีจำนวนเยอะมากเลย
Uh-huh.
มาจาก ใบก้ามปู ที่ผมใส่ลงไปใน ถังนี้นะครับ ก็ จะเป็น หนึ่ง หนึ่งถุงปุ๋ย หนึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ หนึ่งกระสอบปุ๋ย เราก็ จะเอากิ่งไม้ออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เจอก็จะหยิบออก ถึงผสมไปแล้วถ้าเห็นผมก็จะหยิบออกเหมือนกัน เพราะว่ากิ่งไม้พวกนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย บอนสีเราไปอยู่ในตู้แล้วมันมีความชื้น พวกนี้จะดูดความชื้นไว้แล้วก็ มันจะทำให้เชื้อรานะครับ เกิดขึ้นในกระถางได้ง่าย เราควรจะนำเอาออกทิ้งเลยครับ เดี๋ยวมาดู สัดส่วนที่ใช้ ผสม เพื่อปรุงดินปลูกบอนสีของผมนะครับ ว่ารังบอนคอนหวันใช้อะไรบ้างครับ สัดส่วน ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ใบก้ามปู สามส่วน แล้วก็ดินถุงปรุงสำเร็จหนึ่งส่วนนะครับ ใบก้ามปูเนี่ยมันมาในถุง ถุงปุ๋ยกระสอบแบบนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ ใช้ดินถุง สำเร็จนะครับ ที่เขาจำหน่ายทั่วไปนะครับ สามถุง แล้วก็ นี่ครับ อี เอ็ม ใส่ อี เอ็ม ผสม เพื่อหมักนะครับ ให้ช่วยย่อย เดี๋ยวเราใส่กันเลยครับ ใส่ดินเข้าไปสามถุงนะครับ นี่ถุงที่สาม อัตราส่วนก็คือ ดินหนึ่งส่วนก้ามปูสามส่วนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วผมก็จะใส่ อี เอ็ม ของอะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำประมาณสองฝาครับ แล้วก็ พรมให้ทั่วเลยครับ อันนี้เป็นสูตรของรังบอนคอนหวันนะครับ เพราะว่าได้ทดลองใช้แล้วก็ต้นไม้ก็งอกงามดีนะครับ ถ้าใครมีสูตร หรือมีเทคนิค ที่ดีๆนะครับ ก็แนะนำกันมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ ผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากัน ทั่วๆเลยนะครับ ระหว่าง ดินกับ ใบก้ามปู บางคนอาจจะใส่ปุ๋ยคอกหรือ เอ่อมูลไส้เดือน นะครับ ก็ลองเอาไปปรับเทียบนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้ใช้เลยครับ ผมใช้แค่ก้ามปูเป็นหลักอย่างเดียวเลย เพราะว่าในก้ามปูก็ มีสารอาหาร ที่บอนสีชอบเพียงพอแล้วนะครับ อาจารย์หลายๆท่านก็ แนะนำนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เอ่อ ดูเรื่อง ความสะอาดของดินนะครับ อย่าให้ดินเน่าสกปรกมาก ก้ามปูก็อย่าใช้สดนะครับ ใช้ก้ามปูที่แห้งๆนะครับ ตากแดดแห้งมันนานๆมากแล้ว เราก็จะผสม ให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็ ผมจะอบ อบอบดินด้วย โดยการ โดยการปิด ครอบไว้อย่างนี้นะครับ เราก็คอยหมั่นมา สลับหน้าดินนะครับเอาด้านบนลงล่าง พลิกหน้าดิน บ้างนะครับ แล้วก็ดินก็จะพร้อมใช้สำหรับปลูกบอนสีได้เลย ถามว่าต้องอบนาน ขนาดไหนนะครับผมไม่ได้ มีเวลาที่แน่นอนตายตัวเลยครับบางทีผมก็ใช้ปลูกเลย เพราะว่าตัวดินถุง สำเร็จที่เราซื้อมานะครับเขาก็ผ่านการปรุงแล้วก็หมักมา บ้างแล้วนะครับ ดินถุงสำเร็จนะครับ ส่วนก้ามปูถ้าเรามั่นใจของเรา สะอาดไม่มีแมลงนะครับและแห้งกรอบ เราก็สามารถ นำไปใช้ปลูกได้เลยแต่ถ้ายิ่งหมักนาน จนก้ามปูเนี่ยย่อย ย่อยละเอียดสลายเลยนะครับ ผสมไปกับดินจนเป็นแบบ เป็นดินก้ามปูไปเลยเนี่ยครับ แบบจนกลายเป็นดินแบบนี้นะครับก็จะดีมากเลย เพราะว่า ถือว่าเขาจะย่อยสลาย ในนี้แล้วแล้วก็เป็นอาหารที่ดีของบอนสีนำไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเราปลูกเข้าไปในแบบนี้เลยเราก็ปลูกได้ แต่ว่าการย่อย การย่อยสลายเนี่ยมันจะไปเกิดในกระถางและในตู้นะครับ ตรงนั้นนะครับก็อาจจะทำให้ มีเชื้อรา ได้ง่ายนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันก็จะคาย สารออกมา แล้วก็น้ำที่รองดินอยู่นะครับ มันก็ อาจจะทำให้น้ำเสียเร็ว ครับ วิธีที่ ดูว่าช่วงเวลา ไหนเหมาะสมก็คือดู ลักษณะของดินกับก้ามปูครับ ผสมกันจนเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ จนดูเป็นดินแบบนี้ครับ บางคนเขาก็ปลูกเอาใบสดๆอย่างนี้ปลูกเลยนะครับบางสวน ก็ขึ้นดีนะครับบางคนก็ใช้ก้ามปูเพียวๆเลย อันนี้ ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือวิธี หรือสถานที่หรือ อากาศอุณหภูมิ ของตู้ ของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นการแชร์ เทคนิค ไม่ไม่ ผมจะไม่ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ย หรือใช้อะไรเลยครับใช้อย่างเงี้ยปลูกอย่างเดียวเลย นี่คือ ที่ทางรังบอนคอนหวันใช้นะครับ ต่อจากนี้ก็คือผมจะ คลุก ดินให้ทั่ว ให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็ จะปิดฝา หมักไว้นะครับ นี่คือการปรุงดินเอาไว้สำหรับพร้อมใช้ปลูก บอนสีนะครับแล้วก็ไม้อื่นๆผมก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่อัตราส่วนคือถ้าเป็นไม้ใบก็อาจจะใช้ดินมากหน่อย แต่สำหรับบอนสีผมใช้นี่แหละครับสัดส่วนนี้แหละครับก้ามปูสามดินหนึ่ง ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ ก็จะนำเทคนิค การเลี้ยงบอนสีนะครับที่ทางรังบอนคอนหวันได้ ใช้อยู่นะครับ และทดลองทำแล้วเห็นว่าดีนะครับ ก็จะนำมาแชร์กันนะครับเพื่อให้ ทุกท่านได้ มีความรู้ ข้อมูล แล้วก็ ไม่ต้อง ทดลองเองนะครับเราได้ทดลองไว้ให้แล้วเพราะว่า คลิปเกือบทุกคลิปของผมนี่ จะมาจากการปฏิบัติจริงแล้วทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันด้วยนะครับมีบอนสีคัดเกรดสวยๆจำหน่ายนะครับ อย่าลืมแวะไปเลือกชมบอนสีแล้วก็ อุดหนุน กันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ